ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ขณะนี้เวลา สองนาฬิกาห้าสิบห้านาที นะครับตีสองห้าสิบห้า กับขบวนห้าสองแปดนะครับ ต้นทางอุบลปลายทางหินลับ นะฮะผม รับเวรช่วงแรกเลยนะฮะก็คือจากอุบล ไปส่งเวรที่ลำชีตอนนี้ก็อยู่ที่สุรินทร์นะฮะเหลืออีกสถานีเดียวก็จะเปลี่ยนเวรละ แต่ว่า รอหลีก รถเร็วขบวนที่หนึ่งสามเก้า นะฮะ ก็เลย อรออยู่ที่สถานีสุรินทร์ตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับรอหลีกอยู่นะฮะ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสที่จะเดินลงมา ข้างล่างแล้วก็มา เช็คนะครับรถพ่วงในขบวน นะฮะดูแลเรื่องของความเรียบร้อยต่างๆในขณะที่รถรอหลีกอยู่เนี่ยก็ พอมีเวลานะครับก็ลงมา เดินดูรถนะครับเพื่อให้ เราได้มีโอกาสได้ตรวจสอบตรวจเช็ค อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะฮะว่ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปกติไหม นะครับขบวนรถที่วิ่งมา ร้อยกว่ากิโลเนี่ย มีสภาพที่ปกติเพราะว่า ก่อนที่ขบวนรถจะออกจากต้นทางทุกสถานีก็จะมีการตรวจสอบอยู่แล้ว นะฮะพอเขารอพนักงานตรวจรถ ก็จะมีการตรวจเช็คสภาพ รถก่อนที่จะออกต้นทางแล้วมามารอบหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่า ในระหว่างทางเนี่ยถ้ามีโอกาสที่จะ ตรวจเช็คอีก นะฮะในขณะที่ขบวนรถรอหลีกกันเนี่ยก็สามารถที่จะเดินตรวจเช็ค ได้ นะครับเพื่อให้มั่นใจว่า วิ่งมา ร้อยกว่าโลเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆมันยังอยู่ในสภาพเดิม ก็คือโดยเฉพาะเกี่ยวกับส่วนที่เคลื่อนไหว เช่นล้อเนี่ยนะฮะสำคัญที่สุด นะครับแล้วก็พวกขอพ่วงนะฮะ เพลาต่างๆนะฮะเพื่อให้เรามั่นใจว่ามัน มันยังอยู่ในสภาพปกตินะฮะเพราะว่าบางทีวิ่งมาร้อยร้อยกว่าโลเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าล้อมันหมุนไปเป็นกี่ร้อยกี่พันรอบ เนี่ย มันอาจจะมีโอกาสที่จะ ชำรุดเสียหาย เช่นว่าอะไรบ้างนะฮะเช่นปลอกล้อหลวม ปลอกล้อหลวมเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้กรณีล้อที่เป็นล้อสอง สอง สองชั้นอ่ะคือล้อมีปลอก นะฮะก็มีโอกาสเกิดปลอกล้อหลวมได้หรือว่าเพลาเพลาร้อนเนี่ยเพลาร้อนก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นะฮะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเดินมาซ้ำเนี่ยมาดูซ้ำเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ อ่า ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะก็คือ เพื่อเป็นการรีเช็คไปในตัวนะครับ ดีกว่าเสียเวลานั่งเฉยๆนะหายใจทิ้งเปล่าๆนะครับสำหรับการที่ขบวนรถรอหลีกอยู่ นี่ก็ฟาดเข้าไปยี่สิบนาทีละ <laughs> นะ หลีกรถโดยสารก็งี้แหละนะครับก็จะพอมีเวลา เดินมาเช็คอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะที่ผมเช็คอยู่นี่ก็คือเป็นล้อนะฮะ ล้อที่เรียกว่าล้อมีปลอกเนี่ยฮะมันจะเป็นแบบ ล้อมันจะเป็นสองชั้นแบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นปลอกล้อกับแว่นล้อ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตรวจสอบดูดีๆแล้วก็พวกหัวเพลาต่างๆพวกนี้ พวกนี้จะเป็นอ่า คล้ายๆลูกปืนข้างในเนี่ยนะฮะจะเป็นกระบอกคล้ายๆกระบอกลูกปืน มันมีโอกาสที่จะเกิดการซีดได้ เพราะว่ามันวิ่งตลอดนะฮะ ก็เลยต้องตรวจสอบดูถ้าสมมุติว่า เกิดความเสียหายล่ะ ถ้าสมมุติตรวจไปแล้วเจอนะครับความเสียหายทำไง ก็ต้อง ตรวจสอบด้วยด้วย พิจารณาตามดุลพินิจของเราก่อนแล้วก็ ถ้ามัน ดูแล้วอาจเกิดความไม่ปลอดภัยถ้าเอาไปด้วยเนี่ย ก็สามารถพิจารณาตัดรถได้นะ ตัดรถจะออกจากขบวนได้นะครับ เนี่ยอย่างอย่างแท่งห้ามล้ออย่างเงี้ยนะฮะมันห่างแบบนี้ ก็คือ อ่าเขาคลายห้ามล้อไว้แหละแต่ว่าอาจจะห่างมากไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็แจ้งสถานีที่มีพอตลหรือพนักงานตรวจรถเนี่ยนะครับ ให้เขาขันแท่งห้ามล้อหรือตั้งแท่งห้ามล้อใหม่ เพื่อให้มันกระชับกว่านี้นะฮะ แต่อย่างเงี้ยไปได้อยู่นะครับใช้ได้ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่า อาจจะห่างไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นรถบซล นะฮะ บซลนี่ย่อมาจาก รถโบกี้ รถโบกี้บรรทุกปูนซีเมนต์ผงโดยใช้ลมอัด นะครับยังไงโดยใช้ลมอัด ก็คือถังปูนเนี่ย นะครับอธิบายให้ฟังเลยก็แล้วกัน ถังปูนเนี่ยข้างในมันจะเป็น อ่าข้างในนี่ที่เขาใส่ปูนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นอ่าง รูปตัว วี นะฮะ ไม่ใช่เป็นกลมๆอย่างนี้นะไอไอก็กลมๆเนี่ยก็คือชั้นนอก นะครับเป็นชั้นนอกเป็นเปลือก นะฮะถังกลมๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นเปลือกแต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหล็กที่เขาทำเป็นอ่างรูปตัว วี นะครับหมายความว่า อ่าตรงท้องตรงท้องของ ถังปูนเนี่ยนะฮะจะเป็นเหมือน อ่ากลวยนะฮะปลายกลวย แล้วก็เขาจะใช้ ลมเนี่ยนะครับ อัดจากด้านบนนะครับ แล้วก็ดูดออกตรงสองฝาเนี่ยข้างๆเนี่ยนะฮะ นะครับจะมีท่อยาง นะครับ เสียบเข้าตรงตรงเนี้ย เพื่อจะเอาปูนออกมานะครับเข้าไปในไซโลโรงงานนะครับ ข้างบนเขาก็จะมีท่ออีกอันนึง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูไม่รู้จะมองเห็นไหม อ่าข้างบนเนี่ยนั่นเห็นไหมฮะ นะฮะข้างบนก็จะมี มีฝาใส่ปูนแล้วก็มีท่อ นะฮะท่อที่เดินอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับก็จะเอาเอาไว้สำหรับ เอาลมเนี่ยนะฮะเข้าไปดันจากข้างบน แล้วก็เอาท่ออีกสองท่อมาต่อตรงนี้แล้วก็ให้ปูนมันระบายออกตรงนี้ นะฮะนี่คือเป็นที่มาของคำว่าบซลก็คือรถโบกี้บรรทุกซีเมนต์ผงโดยใช้ลมอัด เห็นไหมฮะ โอเค นะครับเอานะฮะก็ให้เพื่อนๆดู อ่าเท่านี้นะฮะนี่คือการทำงานนะครับการทำงาน ของ คนรถไฟ เนี่ยไม่ว่าจะ แดดร้อน <laughs> ไม่ว่าจะฝนตก ไม่ว่าจะ ดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองหรือตีสามหรือตีไหนก็แล้วแต่ ก็การทำงานก็จะยังต้องใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับมาตรฐานเดิม ก็คือไม่ ย่อหย่อนนะครับ <laughs> ก็คือต้องเดินนะครับทุกครั้งที่มีโอกาสเพื่อตรวจสอบ นะครับอุปกรณ์ต่างๆของขบวนรถ นะครับให้อยู่ในสภาพที่ เรียบร้อย ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย นะถึงแม้จะเป็นเพียงรถสินค้าก็แล้วแต่ ยิ่งถ้าเป็นรถโดยสารก็ต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษ นะฮะเพราะเกี่ยวกับผู้โดยสารเกี่ยวกับชีวิตคนเพราะฉะนั้น การเดินรถไฟแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะ การทำงาน ก็ต้องอาศัยมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งเคลื่อนไหว นะฮะ ประมาทบกบกพร่องไปนะครับก็ เวลาเกิดเหตุมานะฮะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็จะ มีผลกระทบ นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารขบวนอื่นๆ หรือว่า ผู้โดยสารที่มากับขบวนรถนะฮะก็จะเดือดร้อนไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ขบวนรถที่ออกจากต้นทางแล้วเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ การเดินทางระหว่างทางนะฮะมีโอกาสก็ลงมาเช็คแบบนี้แล้วก็ เพื่อให้การเดินทางไปถึงปลายทางได้ด้วยสวัสดิภาพนะฮะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดึกดื่นเลยนะครับกับขบวนรถห้าสองแปดต้นทางอุบลหินลับตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับกับรถพ่วงนะฮะรถบซล นะครับ รถโบกี้บรรทุกปูนซีเมนต์ผงโดยใช้ลมอัด ของบริษัท ที พี ไอ โพลินนะฮะอันนี้เป็น รถที่ใช้บรรทุกปูนซีเมนต์ผงของบริษัท ที พี ไอ โพลีน นะฮะแล้วก็ใช้หัวรถจากโดเรมอนนั่นแหละ <laughs> รถของ ที พี ไอ เขานั่นแหละ นะครับโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับ อาจจะเรียกค่ำคืนนี้หรือเช้านี้ดีนี่ตีสามกว่าละ <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อท่านจะไม่พลาดในคลิปวิดีโอชุดต่อๆไปนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ